ประสบปัญหาเรื่องการที่หาห้องน้ำนะครับ เกมนี้ไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน ก็จะพยายามเดินออกจากประตูเหล่านี้ไปหาห้องน้ำให้ได้นะครับ ก็โดยการที่เราเดินขึ้นมาชั้นบนสุดก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อากาศมันจะได้โล่งเวลาเราถ่ายนะครับ ถ่ายลงจากด้านบนลงไปด้านล่างเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะไปตามลมนะครับ
อืม
หมายถึงไม่ใช่กลิ่นนะครับ ก็คือเป็น เออ ฝุ่นนะครับ โอ้ ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า ไหมครับ ใหญ่มากเลยตรงนั้นน่ะ
ใช่แล้ว ระวังด้วย
เออ อ๋อ พี่แบกิวช่วยอธิบายขั้นตอนในการเอาชีวิตรอดในทะเลทรายหน่อยครับ ก็ต้องทำยังไงครับ
เอ่ออันดับแรกเราจะต้อง
อุ๊ย
เอ่อรู้ด้วยว่าทิศทางลมมันไปทางไหน
<unintelligible>
เมื่อเรารู้ทิศทางลมเสร็จแล้ว เราถึงจะเอาตัวรอดได้นะครับ เราก็ไปทางทิศที่ลมมันไม่พัดไปแล้วเวลาเอ่อ <clears throat> ลมมันแรงถ้ากลัวหายใจเอาเอ่อควันมลพิษหรือทรายเข้าปอดเราก็มีวิธีการง่ายๆก็คือ
ช่วยผมหน่อย
หาผ้าเอ่อแมสปิดจมูกไว้
เอ่อ ทางที่ดีนะครับถ้าเราไม่มี
แค่นั้นเองเราก็จะรอดได้ครับ
ถ้าเราไม่มีแมส เราจะนำกางเกงในที่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ มาฉีกออก แล้วเราก็จะเอาตรงกลางนะครับแทนแมสแทนได้ไหมครับพี่แบกิว คิดว่ายังไงครับ
อืมมันก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้ากางเกงในไม่ซักก็อาจจะแบบดับได้เหมือนกัน
Marked a location.
<unintelligible>
มีคนนะ
มาช่วยผมหน่อยครับ เยอะจัดเลยตรงนี้
ระวังด้วยครับระวังด้วย
พี่โย
โอ้ มันยิงกันแล้ว
พี่โยเห็นไหมที่มันวิ่งมาเมื่อกี้มันมีเสียงเท้าวิ่งมา
ไม่เห็น
แต่ว่าไม่รู้มันแอบอยู่ตรงไหนอะ
อือผมทำอะไรไม่ได้เลย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
แอบไปก่อนนะฝั่งนู้นเดี๋ยวไปช่วย
แอบอยู่ครับ ตอนนี้ก็คือ
โดนยิงเหรอใครโดน
พยายามเลียนแบบจิ้งจกอยู่นะครับ แอบตามหลืบตามช่องนะครับ เป็นการ แอบที่ดีมากเลยนะครับ มันมีคนวิ่งอยู่ ฝั่ง นู้นน่ะครับ
อยู่ทางไหนมาร์คใส่หน่อยสิ
Attack the mark. Someone has been here.
โอ้สองคนสองคน
เออ ได้ข้อมูลมาแล้วครับ
มาร์คไว้มาร์คไว้
สอง คนเหรอครับ?
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Someone has been here.
อุ๊ย ๆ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  ยิงมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เออ เขายิงกันเองหรือเปล่าครับ ขัดแย้งในการที่จะฟาร์มของกันหรือเปล่าครับ ตรงนี้
อีกตัวหนึ่งตายแล้วใช่ไหมพี่โย มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งกำลังวิ่งมา
ใช่เก็บละ
มีอีกหนึ่งนะกำลังวิ่งมานะ
ไหนอะ
ตรงห้องน้ำ
เออ มีคนขับรถมานะครับ พี่ครับ มีคนขับรถมาด้านหลังนะครับ ขับรถจี๊ปมาด้วยความเร็วสูง สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซิ่งเข้าไปแล้วครับ ครับ โอ้ มันจอดแล้วนะครับพี่ มันจะจอดแล้วนะครับ
มันอยู่ตรงนี้ใครก็ได้หาวิธีการหน่อย
เออ น้องเปิดตำแหน่ง
เดี๋ยวมันก็ตายพี่
น้องเปิดตำแหน่งแล้วนะครับ
พี่โยทางขวามา
เออมันขับ เออ ช่วยน้องหน่อยนะครับ มันขับรถมาแล้ว โอ้ มันขับรถมาจริงๆ
มันอยู่บ้านหลังนี้
พี่โยทางขวามานะ
Marked a location.
มันอยู่บ้านหลังนี้
Attack the mark.
โอ้โฮ มันมา สอง ตัวครับ ตอนนี้นะครับ
ไหนล่ะ
ก็น่าจะพยายามซุ่มอยู่ตรง มันอยู่ด้านหน้านี้ครับ
Attack the mark.
ระวังด้วยระวังด้วย มันบังอยู่เนี่ย
Someone has been here.
เฮ้ย ๆ ๆ เห็นตัว
ตรงนู้นเหรอ อุ้ยอยากได้กระสุนเขียวอ่ะ ขอลงไปเก็บของแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไปตายตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่ง เฮ้ย เพื่อนมันมา เพื่อนมันมา
หาเลยตรงนั้นแหละเพิ่งยิงไป
เออ ผมเจ็บ ผมเจ็บ
ระวังระวัง
ไม่มี ไม่มีระเบิด เฮ้ย ตาย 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 สอง สยองสัตว์ มันขับรถ
ก่อนหน้านี้มันอยู่บ้านหลังนู้นอ่ะไม่รู้มันไปไหนแล้ว
Marked a location.
เดี๋ยวน้องจะ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านซ้ายหน้าผม
บ้านไหน สนุกเก็บของเลยเฮ้ย
ข้างหน้าผมนะ ข้างหน้าผมนะ
ไหนไหน
มาสองนะ มาสองนะ อีกตัวหนึ่งข้างในนะ เห็นไหมนี่
เออน้อง น้องกำลังไปนะครับ
ตายพี่ ตายหมด หมด หมด
เออ น้องกำลังไปเป็นกำลังเสริมนะครับ
แจ่มเลย
ตอนนี้ ปืนนี้ดีว่ะ
หมดเลยเหรอมันน่าจะหมดแล้วหลังนั้นนะ
ด้านหลังน้องอะ
หมดแล้วครับ หมดเลย มาเก็บของเลย
ด้านหลังน้องน่ะครับ เขาแบบ ยิงกันเล่นอยู่ครับ เออ เราถึงไหนแล้วน่ะครับ
หาของโอ้ของเยอะมากของเยอะมากอุ้ยมีปืนนี้ด้วยเหรอแรงนะนี่ปืนนี้น่ะ
รีบฟาร์มของแล้วรีบออกนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงคนยิงกันฝั่งนู้น
เออ ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เราต้องรีบฟาร์มของ แล้วก็เราก็ต้องออกนะครับ ตอนนี้ ก็คือขาดปืน โอ้ ได้ปืนมาแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ของโคตรเยอะ
เนี่ยฝั่งนู้นยังยิงกันอยู่ ขอขึ้นดาดฟ้าแป๊บนึง ขึ้นไปส่องก่อน
เอ้ยเสียงใครวิ่งเสียงใครวิ่งอยู่แถวนี้
เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราที่เดียวกัน
เฮ้ย
อู้เจอแล้วเจอแล้ว
ใครยิงใครยิง
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่
Marked a location.
ล้มล้มล้ม สรุปผมไม่
ไปไหม
ผมไม่ได้ ตายแล้ว
เรียบร้อยหนึ่ง
มันล้มนะครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เพื่อนมันมา
อยู่ไหนล่ะ
มันเข้าไปบ้าน มันเข้าไปบ้าน มันเข้าไปบ้านพี่แบกิวครับ
อุ้ย
ตายครับตายตายตาย
โอ้โหมันเข้ามาพอดีเลยของเยอะมากอ่ะ
ใครโดดร่ม
ไม่รู้จะเก็บยังไงหมดอ่ะ
ผมเองครับ ผมกระโดดลงมาจากด้านบนนะครับ คิดว่าการเดินลงมามันอาจจะเสียเวลาก็เลย <chuckles> กระโดดหยอยลงมาเลยครับ เออ มันบอกว่าไม่เพียงพอนะครับ เอาอันนี้ดีกว่านะ แต่ก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี
โอ้ถ้าช็อตเมื่อกี้ stream นี่ตัดคลิปได้เลยนะพี่โย
เออใช่ถ้ามาด่านนี้แต่แรกเนี่ยเราคิวได้เยอะแล้วเพราะว่ามันมันมันเล่นง่ายกว่า
ยิงไปสิบสอง
อ๋อ เก็บไม่ได้
โอ้เราจัดการไปหลายตี้แล้วนะเนี่ยเราต้องไปเข้าวงไหม
เข้าครับหารถรถอยู่ซ้าย
ไปของเยอะนะพร้อมลุยของเยอะจริงบอกเลย
กระสุนก็พร้อม
ต่อไปรวมรวม
ไปเอารถ
ฟ้าของคนมันมาให้ฟาร์มของเยอะจริง ยาอย่างสี่ห้าขวดอะอย่างละสี่ขวดห้าขวด เจอรถแล้วเจอรถแล้วไป
ไป
น่าจะมาแมปนี้แต่แรกแมปนี้เล่นง่ายกว่าเยอะ กับเรามาตลอดในแมปเนี้ย
True.
พร้อมลุย
ขอวนดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเหมือนได้ยิน
โอ้ยนั่นไงนั่นไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมยิงยิงยิง
อยู่ตรงไหนครับ
ยิงดิ
เห็นอยู่
ยิงมัน
อันนี้น่ะ อยู่ไหนนะ
โอ้ อะไร ลูกกระสุนมันด้านหรือเปล่า กดไม่ออกอะ
ตายแล้ว
โอ้โหกองเลย
โอ้ฟาร์มอย่างเดียวเลย ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ป้าของเยอะมาก เฮ้ยได้สิครบสี่
แล้วอะไร กดไม่ได้
ไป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 ก่อนไปก่อน
โอ้ เน็ตแดง
ไปหาสโคปหกต่อ มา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 
ปิงหกร้อย
สโคปสี่สโคปหก อืมได้สโคปสี่แล้วขอบอก
เน็ตหอมันช้า
แรงมาก
โอ้ลืมเก็บถังน้ำมันมาเติม ไปตามถนนกันนะครับ
มา
เติมน้ำมันมาห้าร้อยไม่รู้จะวิ่งได้กี่กิโลครับ
ไปเลย
เปลี่ยนรถไหม
เออ เปลี่ยนไหมครับ
หรือใครไปขับอีกคันหนึ่งก็ได้ ขับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเลยไม่ได้เหรอ
ขับตาม
น้ำมันเต็มถังเลยล่ะ
ขับตามหลังกันมาครับ
มันดูไม่เป็นอ่ะ
เออมามาน้ำมันเยอะกว่าคันนี้
มามามาดู
รถแรง
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง
เติมยาน้ำไว้นะครับ
ยิงไม่ใช่ เน็ตมัน เน็ตมันปิงไหมครับ เหมือนลูกกระสุนมันด้านน่ะ กดแล้วมันไม่ออกอะ
<laughs> งานเข้าแล้ว
มีคน มีคน
ไหนอะ ไหนอะ
ตรงนี้
ไหนอะ
นี่ ด้านหลัง
อ้อมเลย อ้อมเลย
อ้อมไปซ้ายขวาคนละฝั่งนะ
อ๋อ
คนละฝั่งนะ
โอเคครับ
อุ้ย
เอา ขออยู่
ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหลังด้านหลัง
Marked a location.
โอ๊ยโอ๊ยโดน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 อุ้ยโดนว่ะช่วยหน่อยใครจะได้ได้ไหมช่วยหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวยิงมาก่อน
ชุบเลยชุบเลย
เอ้าชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ผมยิงแล้วผมยิงแล้วชุบเลย
ชุบมันต้องยืนเหรอ มันนอนชุบกันไม่ได้เหรอ
ชุบนะ
ต้องนั่ง
ห้องเหมือนเห็นที่ห้องน้ำคนหนึ่ง
เออ ตอนนี้ ตอนนี้กำลัง
หมอบเลยหมอบเลย
ตอนนี้ปรุงแล้วครับ ปรุงซุปเสร็จแล้วครับ ยังไงพี่ อื้อฮือ ทำอะไรไม่ได้เลย
เออยิงช่วยหนะครับ ผมจะตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่หลังห้องน้ำนี้พี่
Marked a location.
ชาร์จเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมแทงให้เองมา เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ เกือบตายแล้วผม
อยู่ไหนอีกวะ
ก่อนนะครับ
พี่แจมสโคปหก
โอ้เมื่อกี้เลือดเหลือแบบนิดเดียว
เกือบ เกือบ ตุยเย่
ใครจะเอา scope สี่ตรงนี้มาเอาไหม
มีแล้วครับ
scope สี่ใครจะเอามา
มีแล้ว
scope scope สี่ใส่สองอันเลยอันนี้มี
ขอยาน้ำ
scope มี scope หกละโอเค
เอา ๆ ๆ
เฮ้ยเฮ้ยไปทำอะไร
ๆ เรียกแขกแล้ว
กดผิด
ปืนอันนี้มันแรงไหมนี่ มันตุยเอา มันนิ่มจริง
เฮ้ย
ไม่ปืนผมมันนิ่มไหม
อ๋อซ่า
อ๋อ
ผมยิงรัวได้ด้วย
โอ้น้ำมันเต็มถังเลยว่ะ กดซับ
ไปไป
ต่อขึ้นเลยนะครับ ส่งผมที่ปากทางดอนมะหงนะครับ เป็นการเดินทาง
จัดไปครับ
อืม
นี้ผมคาดเดาว่าเรามีโอกาสที่จะ
อุ้ยมีม้าด้วย
ชนะครับ
เออ ตอนนี้บันทึกหน้าจอไปแล้ว สิบห้า นาทีนะครับ ยังไม่เข้าเรื่องการผจญภัยของ
จุด
ก็คือการที่เราจะเอาชีวิตรอดในทุ่งกว้างนี้ต้องทำยังไงครับ
เอ่อ
นานแล้ว
การที่เราจะเอาชีวิตรอดในแถวนี้ก็คือ
อุ้ย อุ้ย